สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ มื้อนี้อีแม่สิพามาเก็บเห็ดพี่น้อง จะพาทุกคนมาเก็บเห็ด เห็ดน่ะก็หาง่ายง่าย บ่ได้ไปหาอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ เบิ่งแหน่ อยู่ในข้างเถียงนี่ก็ได้กินตลอดเนาะ มันซุ่มฝนตกห่ำ เบิ่งแหน่ยอดผักขี้เหล็กงามงามพี่น้อง ผู้ใดอยากแกงอยากอ่อมบ่
เขามาเก็บบ้านเลยนะ
ให้ฟรี นี่ เบิ่งแหน่เห็ด ออกงามงาม มื้อวานนี่ยังดอกน้อยๆ หนึ่ง มื้อนี้มันใหญ่เบิดแล้ว พอแกงแล้ว อีแม่เลยอยากเก็บไปแกง
โอ้ย ก็เก็บไปแกงกินแล้วเนาะ แล้วก็
ว้า งามแฮงพี่น้อง เห็ดขาวเนาะ มันก็คล้ายๆ สไตล์เดียวกันกับเห็ดบดเลย ดอกใหญ่ๆ ปกติน่ะ
โอ้ย วานนี่บ่เป็นตาใหญ่เนาะ น้อยๆ หนึ่ง
มื้อวานนี่หั้นก็เป็นกระตุ้มนี่ เฮาบ่คิดว่าสิใหญ่ไวปานนี้
ยามคนบ่เห็นก็ว่าว่าบขึ้น
มันอายคนบ่ ว้า
เห็ดน้ำหมอก
แม่แม่แม่
บ่แม่นน้ำหมอกอะ
เดี๋ยวซอนสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งทุ่งนาเนาะ หมอกกำลังลง บรรยากาศงามๆ บรรยากาศดีนะ แม่นเว้าผิด บรรยากาศสดชื่นจ้ะ
มันเขางามบ่จัก บ่ได้ลงทุ่ง
ลงอยู่แต่เมื่อก่อน
บ่ได้ลงเลาะเขาเลย
งามอยู่ตัวนาเสานะก็งามนี่ ปาดดอกบานจุกคุบอยู่
พอแกง
ซ้ำนี่นะ พอดีแกง พอดีซุปเนาะ นี่ ว้า ออกจุ่มหนึ่งนี่ มื้อวานนี่ดอกซ้ำนี่แหละ ดอกซ้ำอีแม่ปิดนะ
ใหญ่ไวขนาด
เด้ ปกติตอนี่สิบ่ค่อยออกเด้
เนาะ บ่คือในต้นคูนนะ
มันออกแต่ตออื่นปะเด้ เบิดพี่น้อง เบิ่งเด็กกะซ้ำหนึ่ง
บ่เบิด
อยู่ในขอนไม้
กำลังสิหัวตะเวนขึ้นนะ หมอกแห้งนะ
หมอกแห้งแสดงว่าแดดก็แห้ง อันนี้มันเป็นค้อนขอ เอามาไว้นั่งความจริงอะ แต่ว่าเห็ดมันออกให้กิน
ว่าแต่เห็ดบ่ โอ้ย อันนี้จะมาปลูกไว้อย่างนี้ จับ
เบิดแล้ว หากินง่ายง่ายพี่น้อง บ่ได้มาเก็บเห็ดอันนี้ก็ได้แกงแล้วเนาะ
บอกปะเตาะว่าเขามาแต่เช้านะ
ปะ
ร้อนจำบ่ฮอด
สิพาลงทุ่งก่อน อันนี้แหละอาหารเช้า เดี๋ยวซอนสิพาทุกคนลงไปทุ่งนาเนาะ ไปเลาะเบิ่งหมอกบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง กำลังสิ 6 โมงเช้าเด้ทุกคนเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นเลย ตามพ่อสวรรค์ไปเลยจ้ะ อีพ่อสิเอาขี้เถ้าไปใส่นา
พี่น้อง เลาะดำนาก่อน
ไปหาเลาะดำนา กาแฟไปหยัง ฮะ โตน่ะไปหยัง กาแฟ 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 ผัดบ่ขาน โอ้ บักเฒ่าเอ้ย กาแฟเอ้ย กาแฟ คันแนมเห็นมันนะมันบ่ขาน คันเฮาอยู่อีกบ่อนหนึ่ง คันเอิ้นแล้วมันเห็นมันกะขานเด้ ว้า บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งแหน่ หมอกลงแต่ว่าตะเว็นมันขึ้นแล้วเนาะ มันก็สิแบบอยากจางๆ ไปแน่แล้ว ป๊าด วิวบรรยากาศดีๆ เบิ่งน้ำอันนี้ น้ำค้างมันค้างตามป่าหญ้านี่แหม บรรยากาศ 6 โมงเช้าพอดีพี่น้องเบิ่ง
ปีนี้ข้าวไผก็งามเลยปีนี้เนาะ
ตะเว็นขึ้นแจ้งจ่างป่างเลย บรรยากาศดี น้ำหมอกลง อีพ่อว่าปีนี้ข้าวไผก็งาม นี่เบิ่ง ก็อ่อนซ้อนแต่ข้าวอันบ่อนดำใหม่นี่ก็สิขึ้นกว่าหมู่อยู่ ก็งามอยู่เนาะพ่อ
ข้าวเฮานี่เบิ่งเด้อ
นี่ อันนี้ข้าวสวรรค์พี่น้องกำลังเขียวงาม เออ มันก็งามสม่ำเสมออยู่เด้เนาะ นี่ กำลังงามแตกกกแตกกอพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพาเนี่ย เบิ่งตามตา เบิ่งในสังเกตใยแมงมุม
เขาว่าคันแมงมุมมันกางผ้าอยู่กก อันกกข้าวแล้วมันสิแดดนั่นน่ะ เห็นบ่
โอ้ เห็นบ่
มันกางผ้าอยู่กกข้าว
เออ เนี่ยไปเห็นบ่พี่น้อง เซิ่งตะเว็นน่ะมันแดงหุ่งอยู่ เออ บ่แม่นมันแดง มันเป็นใย มันเป็นหยักใยเนาะ
มันแดดเขาว่าคันกะแมงมุมกางผ้า
อือหือ
มันแดด
สงสัยเบิดฟ้าเบิดฝนเลยแหละเนาะ ปะหยัง
บ่ ก็ยังอยู่ มันก็พายุบ่ทันเข้า
มันก็บาเนาะ มันดนๆ ป๊าด เขียวขจีเต็มทุ่งเนาะ
ฮะ ไฮ่แฮงงาม
ไฮ่นี่นะ อันนั้น งามกว่าหมู่อยู่แถวกลางๆ มัน แต่ว่าตัดมาฝั่งนี้สิเป็นข้าวปาลีก็กำลังเริ่มเขียวคือกัน เพราะว่าลาวดำนำหลังเด้พี่น้องแถวนี้นะเนาะ นี่กำลังเขียวอื้อขึ้นคือกัน แถวนี้ยังว่าเฮาดำก่อนแล้วมันขึ้น อยากเพียงเข่าเพียงหยังเลย หญ้าก็ยังขึ้นเพียงนำ เดี๋ยวเอานำมาตัดเนาะพ่อ เครื่องตัดหญ้านั่นเด้ เพราะว่ามันฮ้อนบ่อยากเห็นข้าวแล้ว หมอกก็เริ่มจางแล้วเด้เนาะ พอตะเว็นส่องแล้วก็ เดี๋ยวมื้ออื่นสิตื่นแต่เช้าให้เบิ่งหมอกใหม่พี่น้องเนาะ ความจริงหมอกบากแฮงๆ อย่างตอนสวรรค์ทันได้ลงมานะ พอแสงแดดออกมามันก็เลยเริ่มจาง เบิ่ง หนทางเที่ยวนะพี่น้อง บ่ได้มุ่นย้อนรถ ได้มุ่นย้อนน้ำเนาะ อันนี้ผลเสียหายจากพายุหว่างกี้ น้ำมันเซาะลงจนเป็นฮ่อง เห็นบ่ ผู้ แล้วบัดทีนี้รถก็เที่ยวแน่ ก็มุ่นไปนำกันแอบแยบ ทางจนว่าสิลงไปบ่ได้ เจ้าสิใส่ไฮ่ใดพ่อ
ลุ่ม
อยู่ลุ่มพุ้น อีพ่อไปหาเลาะนำไฮ่นำนา แต่ว่าแถวนี้นะ ข้าวมันแก่เบิดแล้วเนาะ มันกำลังเริ่มแก่แล้ว น้ำก็คือสามารถอัดไว้ได้เลยเนาะ สามารถขังน้ำไว้ได้ อีพ่อลาวอยากใส่ปุ๋ยแล้ว เพราะว่ามันงามเต็มโต ส่ำนี้พอแหละเนาะ แต่เก่าไฮ่นี่บ่เคยงามจักเทื่อ ปีนี้ไฮ่นี่งาม
ได้ในเบิดกูไฮ่เนาะ
ก็งามเสมอเด้นี่หาเนาะ เบิ่งเนี่ยผู้
เฮาเอาฝุ่นใส่ได้นี่
ซื้อขี้ฝุ่นเขาแน่ปีนี้นะเนาะ
ขี้แกบเนาะ
ซื้อฝุ่นขี้หมูขี้หยังอีก ขี้งัวนำลงไป
ปกติบ่เคยงาม ปีแล้วยังบ่งาม
บ่ได้ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวงามขึ้น คันงามฝุ่นนี่นะ มันสิงามได้ดนเนาะ ดินนะมันก็แบบว่าปรับปรุงดินหั้นนะทุกคนเนาะ คันเฮาใส่แต่ปุ๋ยเคมีไปเรื่อยๆนะ
ปีนี้เขาว่าเขามาประเทศหลายๆ มันสังเกตเลย
อ๋อ เขามา
มึง
ปลาแหล่แหละ สิได้หลาย ปลาแหล่เฮ็ดหลาย
เขาลงงามปีนี้เนาะ เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งฝั่งนี้ ทางนี้มันเป็นข้าวเขียวแบบกำลังแก่เลยเนาะ เดี๋ยวหันมาเบิ่งฝั่งนาปาลีนำแหน่ อันนี้ข้าวเขียวกะถือว่างามเด้ เพราะว่ามันเขียวมันกำลังจะขึ้นเด้พี่น้อง อันนี้ค่ะเนาะ เขียวดำกำปีคือกันนี่ เห็นบ่ ชาวนานะพอเห็นข้าวนาเจ้าของงามแบบนี้เนาะ ก็ดีใจเด้ มันก็สิได้แบบ สิบ่ได้เมื่อยหั้นนะเนาะ เฮาสิบ่ได้เสียแฮงเมื่อยฟรีๆ มื้อนี้แหละพี่น้อง สวรรค์สิขายข้าวในเล้านะเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดนามาก็บ่ทันได้ขาย หั้งก็ขายไปแปดสอบ ตั้งแต่ข้าวบ่ทันขึ้นเล้าแล้วก็บ่ได้ขายเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้ขายจักโตนจักสอบเนาะ สิได้เงินจักหมื่น เพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็ลงทุนไปหลายพันอยู่ จักเบิดจักพันเนาะ อาจสิเบิดเป็นหมื่นโหจัก เพราะว่าปีแล้วนี่ก็จ้างคนนำอยู่ ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันเด้ แต่เก่านะปกติแล้วนะลงนานะเนาะ พ่อแม่สวรรค์สิขาย เอาเงินส่วนนั้นนะมาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน แต่ว่าปีนี้นะ บ่ได้ขายเนาะ เพราะว่าปุ๋ยน้ำมันน่ะ ลูกเต้าเป็นคนซื้อให้เด้ แต่ก่อนน่ะก็บ่มีเงินพี่น้องเนาะ เงินก็จักสิเอามาแต่ไส ฮอดยามนาก็ขายข้าวแล้วก็เอาเงินน่ะมาเฮ็ด มาลงนาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็พอมีทางหาอยู่เนาะ สาวแสงสาววันก็กะแชร์กันเนาะ บ่ว่าสิเป็นค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่าจ้างคนงานบ่แนวนี้นะ กะแชร์กันเนาะ แชร์กันคนละอย่างซี้นะ และกะข้าวก็เลยบ่ได้ขาย เพราะว่าเฮาบ่ได้เดือดร้อนหยังหั้นนะเนาะ ก็ว่าอยากเอาไว้ขายยามมันเป็นราคา หรือว่าเอาไว้ขายยามที่แบบว่ามันจำเป็นกว่านี้ ยามมันขาดเขินหั้นนะเนาะ แต่ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ก็บ่พอได้ขาดได้เขิน แต่ว่าตอนนี้ข้าวมันก็เริ่มเขียว มันใกล้สิกลมสิหยังเลยเนาะ มันก็เป็นข้าวเก่าเด้บัดนี้ เพราะว่าคันข้าวออกข้าวเก่าแฮงสิลงราคาเนาะ ตอนนี้ข้าวมันก็อยู่ในกิโลละ 11 บาท ก็เลย อีแม่ก็เลยชวนขาย เพราะว่าย้านมันลงกว่านี้เนาะ แล้วก็จ่งไว้แต่พอกิน
แต่นั่นกำลังสิขึ้น
เพราะว่าก็มีวี่แววแล้วว่าได้ดำนาแล้วก็สิได้กินข้าวแล้วหั้นนะทุกคนเนาะ ก็เลยอยากขายเทข้าวเก่าออกบัดทีนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ตอนสวยๆ เขาเจ้าสิมาเอาว่าสิได้จักกระสอบ สิได้จักหมื่นเนาะ เอาขี้เถ้ามาใส่ ย้อนนามันเป็นน้ำคำ อีพ่อว่ะ ป้า เบิ่งในใยแมงมุมมันกางอะนะฮะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแบบต่ำๆ จั่งสิเห็น เห็นปะ แล้วก็มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้วันที่ 8 มื้ออื่นนะว่าสิพากันไปเฮ็ดบุญเก้าวัดกับคุณยาย แม่สาววันก็ไป แต่สาววันยังอยู่ในช่วงพิจารณา ก็ว่าอยากไปนำอยู่ ไปเฮ็ดบุญเนาะ เพิ่นจะพาเฮ็ดบุญช่วงเข้าพรรษา เฮ็ดบุญเก้าวัด เพราะว่าเพิ่นจำศีลเด้แต่ละวัดเนาะ ผู้ใดมีอิหยังอยากกินอยากทานอยากโมทนาก็เอาไป หลายคู่หลายคนก็สิซื้อเอาเป็นมาม่านั่นนี่เนาะ อันนี้แหละทุกคน ทุ่งนาเนาะ ที่กำลังเขียวขจี มันก็ยังเป็นหมอกบางๆ อยู่เนาะ สำบายหูสำบายตาพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็เย็นๆ คันลงมายามมื้อเช้าจั่งซี้ มันก็เป็นตานั่งอยู่ เป็นตาชมวิวอยู่ อย่ามาตอนเที่ยงเด้อ คันย้านเป็นลมแดด <laughs> บาดได้แดดแล้วก็บ่ได้มีบ่อนส้นเนาะ เพราะว่าทุ่งนาบ่ค่อยมีต้นไม้ สมัยก่อนน่ะ ตั้งแต่คราวสาววันยังน้อยอะ ต้นไม้มันก็หลายอยู่พี่น้องตามไฮ่นานี่เนาะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็เป็นป่าในนี่นะ อีพ่อเฒ่าเลามาซาวไว้เด้ ผู้ใดอยากได้หลายกะซาวหลายหั้นนะ แต่กี้น่ะเนาะ ไปหาซาวไว้ซาวเอา แต่ว่าต้นไม้นะ มันโค่นเบิดพี่น้อง บ่ได้แม่นหยังดอกเนาะ ยามฟ้าลงฝนตกนั่นนี่นะ มันเฮ็ดให้ต้นไม้โค่น แล้วกะตัดเอาไปเฮ็ดฟืนลงเตาเนาะ บัดทีนี้มันก็เลยเบิดไปเบิดไป ยามเกี่ยวข้าวดำนาก็แทบสิบ่ค่อยมีฮ่มไม้ให้ส้นซ้ำเนาะ ต้นใดยังกะได้ส้น บ่แม่นสิว่าอยู่ซื่อๆ กะตัดมันเด้ ส่วนหลายนะต้นไม้มันโค่นเนาะ มักโค่นยามข้าวเขียวบ่นั่นนี่เด้ เพราะว่ามันฝนสิตกตลอด มันก็เลยเฮ็ดให้แถวนี้นะแปนเนาะ แต่ก่อนนะก็มีกกจิกในนี่นี่นะ บ่ฮู้ว่าทุกคนทันเห็นบ่เนาะ มีกกจิกบักใหญ่ๆ หนึ่ง ต่อมาก็กลายเป็นกกหลอน ตอนนี้กกหลอนก็บ่เห็นเนาะ ตอมันก็ยังบ่เห็น เพราะมันโค่นลง แล้วก็ตัดไปเฮ็ดฟืนอีก ตัดไปถมถ่านเนาะ มันก็เลยเบิดบัดทีนี้ ทุ่งนาบ้านสวรรค์สิเป็นแบบซี้แหละทุกคนเนาะ ว้าวเลย ยามนี้ธรรมชาติอีหยังก็สิงามอยู่เนาะ อันนี้เป็นข้าวพ่อน้องเมยก็กำลังขึ้นคือกันเนาะ ข้าวเขียวจังซี่บ่ได้พาเลาะหาคิดเบ็ดตามไฮ่นาเนาะทุกคน ปลาเข็งใหญ่ละบ่ หรือมันมีปลาหยังอยู่บ่เนาะ ช่วงแดดๆ นี่จักว่า อันนี้สิเป็นข้าวเจ้ามะลิเนาะทุกคน หรือว่าข้าวสวย กำลังเขียวงามคือกัน คืองามแต่ไฮ่นี่ ดำช่วงแดดเด้ แถวนี้นะมันอยากติดผากเนาะ ไฮ่นี่ก็งามอยู่ พากันมาดำใส่นาร่องน้ำ ดำใส่ไฮ่กระปอกกระแปกเนาะ ไฮ่นี่แหละตัวสวรรค์ขาด ได้ขาดนาหลายไฮ่อยู่เด้อปีนี้ มันกำลังติดนี่แหละเนาะ เพราะว่ามันติดผากตัวนี้ มันติดมากับโนนกกกระเดานาสวรเด้ เฮาดำช่วงแดดๆ นะเนาะ มันกำลังหังก็เริ่มเขียวขึ้น หว่างข้าวมันแดดนี่แหละ หว่างแดดมันออก หว่างช่วงฝนรินน่ะไคแน่อยู่ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูฮ้องเนาะ ผักขะแยงนำคันนานี่หลายหลายพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่ มาเก็บเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ <laughs> งามคัก นี่คือบรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้อง แต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่ง สาววันลงมาบ่ทันหมอกเนาะ มื้อหน้าจั่งสิพาลงมาแต่เช้ากว่านี้ เบิ่งบรรยากาศเนาะ เบิ่งหมอกอยู่ทุ่งนา จั่งใดก็ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้าเนาะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาววันแหน่เด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
อีพ่ออยู่สวนไฮ่นา